พามาดูความเงียบ ลูกค้าเอามาซ่อมบอกว่าลมรั่วซึมมาตลอด ทีนี้ จะมาสอนวิธีทำ นะครับอันดับแรกเราล้างถังเลยเขาไม่เคยล้างถังเลยนะครับถังน้ำครับ ถังน้ำนี่ สกปรกนะครับ สกปรกมากแน่ๆเลย ต้องมาดูล้างถัง มาสองรอบแล้วต่อไปไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะ สอนแล้ว นะ นี่เสร็จเราต้องล้างถังด้วยนะครับ น้ำแดงเลย ดูนี่ดูเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำเยอะมากเลยครับ ต้องล้างถังทุก เกือบทุกสองสามเดือนนะครับน้ำมันจะมีอยู่ในถังถ้าเราใช้บ่อยๆก็ล้างเกือบทุกวันก็ได้ปล่อยน้ำออก นี่ นะ เศษขยะไปเต็มถัง เยอะ นะครับ ให้เอาให้หมด เยอะหมดแล้วก็ต่อสายยางมานะครับ อัดน้ำเข้าไปเลย ล้างจนกว่าน้ำจะใส เนี่ยเศษขยะถ้ามันตันเราก็เอาอะไรไปแย่ก่อน มันตันแล้วนะครับหาอะไรมาแย่ มีเศษขยะเยอะ ไม่เคยล้าง จากนั้นเราก็ใส่ก๊อกไปเลย จะได้เปิดง่ายซื้อก๊อกแบบนี้นะครับ แบบนี้เวลาเปิดเปิดง่ายนะ เปิดปิดง่าย เวลาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำอะไรนะ เนี่ยเปลี่ยนง่ายมาก เราไม่ต้องไปเอาตัวเก่าตัวเก่ามันไม่ได้ เปลี่ยนยากถ้าไม่มี กุญแจครับ เปิดเงียบง่ายครับ เข้าไปเลย มันพอตึมๆมือก็พอแล้ว นี่ครับ เรียบร้อย รั่ว คอยดู เนี่ยมันจะรั่วอย่างเงี้ยถ้ามีเศษอาหารเออมันไม่ใช่มันมีเศษสนิมพวกไอ้เนี่ยมันจะรั่วอยู่เลยครับ นะครับเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเช็ควาล์วตัวนี้ครับ มันจะมาอุดตันตรงตัวดักอยู่นี้นะ มันจะให้ลมดันออกตรงนี้ แล้วก็ไม่เต็มถังสักที เวลาปิดเครื่องมันก็จะไหลออกแบบนี้ ไอ้ตัวนี้สามารถแก้ได้นะคลิปหน้าผมจะมาสอนใหม่ ว่า มันมีลูกยางอยู่ข้างในนี้มันมีสองตัวนี้ไม่ต้องเสียเงินเลยครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดู เรียบร้อยเสร็จ นะครับใช้ได้ปกติแล้ว ก่อนเปลี่ยนลมเปลี่ยนน้ำทุกครั้งให้ปล่อยลมออกให้หมดนะครับอย่าอย่าไปเปิดน้ำพุ่งนะครับ น้ำพุ่งแรงมากนะ เอาลมออกให้หมดก่อนนะครับ โอเคครับ ตามนี้ครับ